เต่าเต่า
เต่าซีเนลิสันมอนเตอร์
เต่าดิ
จะลองก็อะไร
หมาคอกคอก
ลองคอกว่า โดน แบบจะจะเลยนะ ดูเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูก่อนจะเพิ่งตีนะเดี๋ยวซูมให้ดู เฮ้ยอะไรวะแหวง
เลย
คอกเหรอ ตัวขึ้นเหรอ
อืม
เออ
ใหญ่จริง
ใหญ่จริงเหรอ
ใหญ่อะ เยอะน่ารุ่นนั้นเลย
เดี๋ยวนะ เขาจะตีละ
ไปแล้ว
ชูวับ
ถ้าหลุดก็หลุดนะ
เฮ้ยมีได้ดิพูดอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
ไม่อยากเอา
เอาให้มันกัดก่อน
ไม้แรกเตือนใจ
หมายแรก มันจ้องอยู่
ต้องอยู่ไหม
เออ มันอยู่ตรงไหนแน่แหวง
ไม่รู้เลย
อยู่ริมป่านู้นหรือเปล่าทางขวามือเปล่า
นี่นี่
เอาเลยเอา
เชื่อผม
อืม
สายตาม
อย่างกับพญาเหยี่ยวอ่ะ
นี่มันที่ใหญ่ดีนะ
น่ายืนย้ำเนาะ
ตรงๆนะ
นี่ตรงเป๊ะเลยท่านผู้ชม ใจกลางเลยแหวงบอกใจกลางเลย
ทางเลยนะ พวก ตามนะ
เอาเอาเอาแหวงเอาแหวงเอา โอ้ยคือบอกกัดวะแหวงเดียวแหวงแหวงหักกิ่งไม้ข้างหน้าพี่หน่อยไอ้ต้นเขียวเนี่ยไอ้ต้นเขียวเนี่ย หักทั้งต้นเลย เออเอา เอานั่นละ
อย่างนี้เลยนะเป๊ะ
เอาการตีคอกมันจะต้องแบบเน้นๆนะเนาะ
ใช่
มันกัดยากไม่มีใครเขาตีกัดกันนะ นั่นไง นั่นไง เอ้า อุ้ยคืออ่อนแท้วะ สุดยอดไปเลย <laughs> อู้แหวงใหญ่นะ ใหญ่นะ
โดนโดน
ฮะ อู้ยังใหญ่แหวงยังใหญ่ ป๊าดได้กัดเต็มๆเลยไหม คือไม่โดนวะ
โดนแล้ว
ฮะ ฮึบเอา โอ้ยอยู่ไหม อยู่ไหมเสียงน้องฟอบนี่ขาดไหม ขาดไหม เออเดินไปดูดิโอ้ยแหวงเก่งจังเลยแหวงตีคอก จะจะจะ จะเพลงเฮียมายังไงวะ กูไม่ได้เปิดซะหน่อย ได้หมดละโอ้ยแหวงตีคอกแหวงโคตรเก่งเลยอะ
โอ้ ไม่ใช่ว่ะ
ฮะ
ไม่ใช่
ไหนดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนโชว์ดิ
ไม่ใช่
เอ้ยโอ้ยสวยสวยใหญ่สายใหญ่ ปานพี่เลี้ยงมันนะ โอ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
้สุดยอดแล้ว เออ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ต้องโทรหาต้อมหน่อยอธิบายไป
เต่าตะนุสีเนนะครับเนี่ย เต็มปากเต็มคำอันนี้ไม่ใช่คอกนะครับ
สิ ฮะลองดูที่ตัวมันใสเปล่า
ใสดิครับ
ใสนิ่งเลยเหรอ่ะ
ใสดิดูดิดูดิ
ตาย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 เนาะ
ท้องมันกำลังอ้วนเลย
อ้วนตับเลยนะ
เฮ้ย อีหยังวะ
ฮะเยี่ยวเหรอ
เฮ้ยเยี่ยว
เยี่ยวปลาเยี่ยวเฮ้ย
เฮ้ย
เพิ่งเคยเห็นเลย มันถ่ายน้ำหรือเปล่าแหวง
เออถ่ายน้ำออก
เฮ้ยมึงดูแหวงตีคอกดิ เฮ้ยโอ้
ตามตาม
เออป่าบ่อตัวนั้นป่าบ่อ
โอ้ยคือบอกคือว่าน้องสันว่าว่าปลาวอ้
เอ ยดูดิดูดิ
เออ
โอ้ย
เฮ้ยมันหลอกอะไรวะ ยอด
โอ้ยสุดยอดอธิบายไปดิเหยื่ออะไร
นี่นะครับ เต่าซีแนนดิสตันมอนเตอร์นะครับนี่
นี่เป็นพระเอกเลยนะ
ไม่ใช่ปลาข้อนะครับดูนะครับ
ไหนบอกโกหนุ่ยดิโกหนุ่ยที่อาการปลากัดเป็นไง
ไม่ใช่ปลาคอกนะครับ ไอ้นุ้ย นี่นะปลาคอกก็ตีงี้
นี่
<laughs> เฮ้ยสุดยอด
นี่ ให้แหวงตีเลยถ้ารู้ว่าข้อให้แหวงตีทันที
ยอดเลยนะ
โอเคฝากผลงาน
เต่าตะดุ
ซีเนียลิสตันมอนเตอร์
ยอด